ช่วงนี้เป็นเทศกาลทอดกฐิน จนถึงวันลอยกระทง ทอดกฐินจริงๆนะมันไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรมาก มีผ้าผืนเดียวก็พอ นี่หลังๆกันถูกดัดแปลงไปเป็นเรื่องหาเงินเข้าวัด แต่วัดส่วนใหญ่ก็ลำบากนะ หาอยู่หากินกันวันๆ ที่นี่ไม่มีนะไม่ได้ หลวงพ่อไม่เคยให้แจกซองอะไรไม่แจกรำคาญ ที่รำคาญก็เป็นเราเป็นโยมแต่ก่อนนะ ทอดกฐินวัดอะไรก็ไม่รู้พระอะไรก็ไม่รู้นะซองเป็นปึกๆเลย ใส่ซองละร้อยเงินเดือนจะหมดแล้ว ไม่ไหวมันมันเข้าขั้นเบียดเบียน เลยไม่เอา เคยมีคนจะขอทำซองนะ บอกไม่ต้องอะ ไม่ได้เงินก็ไม่ได้เดือดร้อนนะกฐินมันแค่ผ้าผืนเดียวก็พอแล้ว จริงๆถ้าพระรักษาพระธรรมวินัยนะ อยู่ได้ อยู่ได้สบายๆอย่างหลวงพ่อสร้างโบสถ์เนี่ยไม่ได้เรียอะไร ก็ทำจนได้ค่อยๆทำไปสิบกว่าปี ส่วนใหญ่ก็ เรียอะไรกัน ไม่ให้โยมได้บุญ โยมได้บุญบ้างได้บาปบ้าง พระ เข้าขั้นรีดไถ ไม่ได้มีความสุขอะ บุญเป็นชื่อของความสุขโดนไถเยอะๆไม่มีความสุขแล้ว เข้าวัดนะอย่าเอาแต่บุญนะ ตื้นไป บุญอยู่ที่บ้านก็ทำได้ ดูแลพ่อดูแลแม่เราอะไรนี่ก็ได้บุญแล้ว ทำหน้าที่ของเรา ถ้ามาวัดทั้งทีมันควรจะได้กุศลได้สติได้ปัญญากลับไป ถ้าเข้าวัดแล้วได้แต่บุญมันมันน้อยไป ไม่คุ้มที่เราเกิดมาเจอพระพุทธศาสนา มาที่นี่หลวงพ่อจะสอน เรื่องการเจริญสติ